สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Black Desert Online โดยที่วันนี้แม่บ้านจะพามาดูการเปลี่ยนแปลงของถาดสีเมิร์ฟห่อสารพัดประโยชน์ แล้วก็ ร้านค้าใหม่นะคะ ซึ่งเขาได้ประกาศออกมาแล้วนะคะ ก็มีรายละเอียดกันให้ดูด้วยนะเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทาง True Wallet แล้วก็ทางหลังไมค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วทุกคนก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้าน กันไว้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละอย่างกันดีกว่านะคะ โดยอย่างแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของถาดสีเมิร์ฟนะคะ ก็ถาดสีเมิร์ฟเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะอัปเดตให้เราภายในวันที่ 3 มีนาคมนะคะ ก็คืออัปเดตในวันที่ 3 มีนาคมนั่นเอง โดยที่ปกติแล้วถาดสีเมิร์ฟนะคะ มันจะแยกกับห่อสารพัดประโยชน์ ซึ่งแม่บ้านขอเรียกสั้นๆว่า VIP เนาะ ก็คือมันจะแยกกันใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาจะเอามันมารวมกันแล้วนะ แต่เขาไม่ได้บอกเรื่องราคา VIP นะคะ ว่าถ้าเกิดได้รับ ถาดสีเมิร์ฟเข้ามาด้วยแล้วเนี่ย มันจะ เพิ่มราคาขึ้นมาหรือเปล่า แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอย่างอื่นกันด้วยนะคะ ก็ถ้าใครมีถาดสีเมิร์ฟอยู่แล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้กดใช้นะคะ ก็คือจะยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ก็คือเขาไม่ได้แบบริบออกไปอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ทีนี้ เขาก็บอกว่าเขาจะเปลี่ยนให้เราใช่ไหมคะ เขาก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่า สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีถาดสีเมิร์ฟอยู่ 100 วัน แล้วเรามี VIP อยู่ 20 วันนะคะ เขาก็จะหักลบให้โดยที่นับแบบถาดสีเมิร์ฟเป็น 30 วันให้ 1 อันนะคะ ก็โดยที่ หลังจากวันที่ 3 มีนาคมเนี่ย เราจะได้ VIP เหลืออยู่ทั้งหมด ก็จะคือมีอยู่ 20 วันใช่ไหม ก็จะกลายเป็น อย่างแป๊บนึงนะ ก็คือจะเหลืออยู่ 20 วันเหมือนเดิม เพราะว่ามันจะรวมกับถาดสีเมิร์ฟไปนะคะ ส่วนถาดสีเมิร์ฟอีก 80 วันที่เหลือเนี่ย จะถูกเปลี่ยนเป็นถาดสีของเมิร์ฟวงเล็บ 30 วันนะคะ โดยที่นำไปขายใน MP ให้กับ NPC ได้ แต่ไม่สามารถเอาไปลงทะเบียนตลาดซื้อขายได้นะคะ นี่คือเขาเปลี่ยนเป็นเงินในเกมให้เรานั่นเอง ทีนี้ แต่ถ้าต้องการจะใช้ก็สามารถเปิดใช้ได้เลยนะคะแบบว่าเผื่อแบบตอนไหน VIP หมดแล้วไม่ได้ซื้อ VIP ต่ออะไรเงี้ย ก็คือหาสีเมิร์ฟที่เขาเปลี่ยนให้เราอะก็คือใช้ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราจะเอาไปขายให้ NPC ก็ขายได้นะคะ ซึ่งตอนแรกเขาให้เราขายได้ในราคา 45M แต่เขาบอกว่าเนื่องจากมีคนประท้วงมาเยอะแสดงความคิดเห็นกันรัวๆเลย คราวนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นราคา 150M นะคะ ก็โอเคประมาณนี้ ตอนนี้ก็หยุดขายถาดสีเมิร์ฟชั่วคราวนะคะ ทุกคนมันจะไม่มีขายในร้านค้าเพร์ลตอนนี้นะ เดี๋ยวจะกลับออกมาขายใหม่วันที่ 3 มีนาคม แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกว่ามันจะยังไงนะคะ VIP จะราคาขึ้นไหมแต่ว่าโดยส่วนตัวแม่บ้านคิดว่า PA ไม่น่าจะขึ้นราคานะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะดูแบบน่าเกลียดเนาะ เพราะบางคนเขาก็อาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนสีชุดทุกวันหรือเปล่า ก็ควรจะราคา VIP เท่าเดิมนั่นแหละ โอเค ทีนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติแม่บ้านแบบอ่านตรงไหนแล้วเข้าใจผิดไปอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องประกาศเรื่องการเพิ่มผลของห่อสารพัดประโยชน์และปรับปรุงร้านค้าใหม่นะคะ หรือว่า VIP นั่นเองนะคะ ก็ จะดำเนินการภายในวันที่ ก็คือวันที่ 3 มีนาคม 2564 นั่นเองนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าตามที่ตอนต้นคลิปพูดไปแล้วก็คือใน VIP นะคะ จะมัดรวมกับถาดสีเมิร์ฟนะคะ เพื่อให้ได้แบบผลประโยชน์มากขึ้นเนาะแล้วก็เขาจะเพิ่มให้เราสามารถรับคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item ได้ทุกวันอีกวันละ 1 อันนะคะ แล้วก็ ทีนี้มาดูสิ่งที่เขากำลังจะเพิ่มให้เราใน VIP นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างก็ขออ่านเฉพาะตรงหลังการเปลี่ยนแปลงเนาะหลังการเปลี่ยนแปลงก็คือจะมีใช้ถาดสีของเมิร์ฟได้อย่างอิสระนะคะ แล้วก็มอบคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item 60 นาที 1 อันผ่านภารกิจท้าทายในทุกๆวันนะคะ โอเค ก็อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งก็ดีงามมากๆเลย ต่อไปนะคะก็คือไอเทมแถมเมื่อเราซื้อ VIP 30 วันนะคะ เขาจะแถมพรของเอลิออน 5 อันมาให้นะคะ แล้วก็ถ้าซื้อแบบ 90 วันนะคะ เขาจะแถมพรของเอลิออนมาให้ 15 อัน แล้วก็เราจะได้รับคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item 15 อัน เสียงคำรามของบาทอีก 15 อันด้วยกันนะคะ เฉพาะแบบ 30 วันกับ 90 วันเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับพรของเอลิออนเนาะ โอเค ต่อไปนะคะก็คือเรื่องร้านค้าใหม่นะคะ เรื่องร้านค้าใหม่ก็จะเปลี่ยนเป็นให้เราได้รับไมค์ทุก200 ไมค์ต่อวันนะคะ ปกติจะได้รับ 100 ตอนนี้ก็จะเพิ่มเป็นวันละ 200 ไมค์ต่อวันด้วยกันนะคะ ทีนี้เรื่องร้านค้าใหม่เนี่ยมันก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ มันจะเยอะมากๆเลยก็คือ มีสินค้าใหม่แบบใหม่เข้ามานะคะ แม่บ้านอาจจะอ่านเร็วๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันเยอะมาก ก็คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือเปลสแต็ก30 40 50 60 แล้วก็ 70 ค่ะ แล้วก็น้ำผลไม้ทั้ง 3 แบบเนาะ แล้วก็มีของม้าด้วยนะคะ มีผลไม้เอียนารอยหญ้าประกายเพลิงหอยโข่งลึกลับ แล้วก็น้ำตาแห่งสายลมนะคะ ก็ แม่บ้านขออนุญาตไม่ได้อ่านนะว่ามันใช้ไม้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าอันนี้มันก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ แหวนคาโพเทียต่างหูคาโพเทีย เข็มขัดคาโพเทียสร้อยคาโพเทียนะคะ แล้วก็มีเครื่องมือตัดเย็บของเมิร์ฟนะคะ วงเล็บเวเนียน อันนี้ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว เพราะว่าเท่าที่แม่บ้านอ่านมามีแบบบุ๋งๆด้วยนะคะ เขาวงเล็บไว้ข้างล่างด้วยขออนุญาต คือเขาบอกว่าเครื่องมือตัดเย็บของเมิร์ฟนี่นะคะ มันเป็นไอเทมที่สามารถห่อชุดขี่ม้าเวเนียนหรือชุดนักดำน้ำบุ๋งๆนะคะ ที่เราเคยใช้เนี่ย แล้วเราก็คืออยากให้ตัวละครอื่นใช้อะค่ะ เราก็สามารถห่อมันแล้วก็ส่งมาให้ตัวอื่นได้เลยนะคะ เสียทั้งหมด 20,000 ใหม่ด้วยกันแต่ถือว่าคุ้มนะ ก็คือเราไม่ต้องแบบสมมติว่าเปลี่ยนตัววิ่งมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือทำได้นะคะ แล้วมันก็มีของบุ๋งๆด้วยนะ ก็เป็นชุดนักดำน้ำบุ๋งๆนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น อุปกรณ์สกัดอัญมณีกล่องอุปกรณ์เวทมนต์แล้วก็ใบลงทะเบียนเรือเรือเร็วเอฟิเรียนะคะ ใบขยายช่องตัวละคร ใบเปลี่ยนรูปลักษณะสัตว์เลี้ยงนะคะ VP แบบ 1 วันนะคะ น้ำตาแห่งความสำนึกVP แบบ 1 วันนะที่สุดก็เข้าเซิร์ฟเราสักทีนะ ถือว่าดีงามมากๆเลยเผื่อบางคนแบบไม่ได้ซื้อหรือไม่มีเงินช่วงนั้นนะคะ ก็มาเอาไม้นี่แหละซื้อกันเลย ต่อไปค่ะก็เสียงคำรามของบ้านใบขยายคลังของราชอาณาจักรบาเลนเซีย แล้วก็คามาซีเวีย แล้วก็โอดราเซีย 1 ช่องนะคะ หนังสือลับแห่งโอมุน 1 วัน ใบอัญเชิญบอสหมาป่าแดงนะคะ โอเค ต่อไปสินค้าใหม่ที่ยังคงวางขายอยู่นะคะ ก็คือ สินค้าพวกนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าเก่าที่ไม่ได้เอาออกนะคะ แต่ว่าจะลดราคาลง แต่บางอย่างก็คือเพิ่มราคาขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้เพิ่ม ส่วนใหญ่จะลดลงนะ ส่วนใหญ่จะลดลง แต่บางอย่างก็คือเพิ่มราคาใหม่ขึ้นนะคะ โอเค ก็คือสิ่งที่ยังอยู่นะ ก็มีหิ่งห้อยอาร์เทมิส น้ำตาของเอลิออน ระเบิดแสง ใบอัญเชิญ บอสต่างๆ ความทรงจำของช่าง พรคามาซิล 1 วัน น้ำหนักสูงสุด 50 ใบเปลี่ยนชื่อพาหนะ น้ำยาชูกำลังระเบิดควัน ใบขยายคลังเขตต่างๆนะคะ บาเลนอส เซเบนเดีย คาปิออน เมเดีย ปาบาบรา แล้วก็มีอะไรอีก ใบขยายกระเป๋า 4 ช่อง 1 ช่องนะคะ ก็ยังอยู่ โอเค เพิ่มน้ำหนักกระเป๋าตระกูล 50 ก็โอเคยังอยู่นะคะ เขาบอกว่าดอกจันว่าสินค้าใหม่ที่ยังคงวางจำหน่ายอยู่ได้รับการปรับราคาให้เข้ากับมาตรฐานเศรษฐกิจปัจจุบันภายในเกมนะคะเขาเขียนมาว่าอย่างนี้ ส่วนสิ่งที่เขาจะนำออกนะคะ ก็คือได้แก่ อันนี้คือสิ่งที่จะเอาออกนะคะ กล่องย้อมสีปริศนา เซตชุดนักตกปลาจอมจอม กระเป๋าของแพทรีจิโอ รีเซ็ตการคืนชีพพาหนะ คัมภีร์เพิ่ม HP MP สูงสุด อาหารปลา อาหารสัตว์คุณภาพดี แครอท มีดแล่เนื้อ มีดฟอกหนัง พลั่วแห่งโชค ใบขยายกระเป๋า 1 ช่อง ใบขยายกระเป๋า 8 ช่องนะคะ หินดำ ใบประกาศ เพิ่มน้ำหนักกระเป๋าสูงสุด 100 ก็ถ้าสิ่งที่แม่บ้านคิดว่าควรจะแลกเก็บไว้ก็น่าจะเป็นเพิ่มน้ำหนักกับใบขยายกระเป๋านะ ถ้าใครยังไม่เคยแลกนะ ก็คือวันที่ 3 มีนาคมเนี่ยก็คือจะโดนเอาออกแล้วนะคะ โอเค มาถึงอันสุดท้ายแล้วก็คือเขาบอกว่ามีไอเทมสนับสนุนสุดพิเศษในร้านค้าไมล์ด้วย ซึ่งก็คือ จะมีความทรงจำของช่าง 10 อัน ลูกแก้วของ TR คัมภีร์เพิ่มทักษะความชำนาญชีวิต แล้วก็ลูกเต๋าพิเศษนะคะ กระเป๋าอุปกรณ์มองโก แล้วก็ จะเป็นเหมือนการ์ดของเกี่ยวกับทอยเต๋านะคะ แล้วก็คัมภีร์โอมูระดับสูงสุดตำราการต่อสู้ปิดผนึกแบบ 7 วันนะคะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเพิ่มเติมเช่นจำนวนที่ซื้อได้หรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาบอกว่าจะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะยังไม่ได้ประกาศเนาะ ก็ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หมดแล้วนะทุกคน โอเค ก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องถาดสีเมิร์ฟ VIP แล้วก็ร้านค้าใหม่นะคะ ครบหมดแล้วเนาะ โอเค ยังไงก็ทุกคนก็ถ้าใครอยากดูรายละเอียดอีกรอบนึงก็สามารถดูได้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็ ทุกคนก็เดี๋ยวรอดูกันวันที่ 3 มีนาคมอีกทีหนึ่งนะคะ ฉะนั้นก็ห้ามพลาด แล้วก็เรื่องร้านค้าใหม่ก็อย่างที่บอกนะคะคิดจะซื้ออะไรเก็บไว้ไอ้สิ่งที่เขาจะเอาออกอะไรยังไงก็ไปบริหารกันดีๆ ดูกันดีๆนะคะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วถ้าเกิดแม่บ้านอ่านอันไหนแล้วเข้าใจอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย